มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส โอ้ไม่ ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทรากับบีสจะไม่สบายนะ โอ้ ว้าว นั่นมันออกมาจากจมูกของเจ้าหญิงนิทราไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฟังราพันเซลสิ พวกเธอต้องพักนะ ยี่ พวกเธอจะแข่งกันเป่าขี้มูกงั้นเหรอ เกมจบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามนัก ทีนี้พวกเธอก็เลยป่วยกันหมดน่ะ อย่างน้อยบีสและก็เจ้าหญิงนิทราก็ช่วยดูแลเพื่อนๆได้นะ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredichef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่3 วินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลข 12 เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่2 ชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ รถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย เธอไปได้มาจากไหนน่ะ ฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะ เฮ้ยหยุดตีกันได้แล้ว พวกเธอจะทำมันพังนะ โอ้โอ้มันควบคุมไม่อยู่แล้วอะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่า แจกัน ระวังบีส โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะ โอ้ไม่ มันจะทำของพังหมดเลยอะ มันพุ่งตรงไปหากรุ๊ปกรุ๊ปแล้ว ไม่นะเธอจะชนแล้ว ฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆ มันเป็นรถของเบล ไม่ พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เธอกำลังสร้างบ้านไพ่อยู่หรอ ซินเดอเรลล่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ โรบินกับหนูน้อยทำให้บ้านไพ่สั่น ค่อยๆนะ ซินเดอเรลล่า สู้ๆ เธอเกือบทำสำเร็จแล้ว อย่าเข้าใกล้เธอเกินไป หนูน้อย เยี่ยมมากซินเดอเรลล่า บ้านไพ่สร้างเสร็จเรียบร้อย โอ้โอ ว้าว นี่มันบ้านไพ่หลังใหญ่เบ้อเร่อเลย พอแล้วโรบิน เธอต้องเก็บบ้านให้สะอาดนะ ระวังบ้านไพ่ด้วย โรบิน บ้านไพ่จะพังเอานะ ไอเดียเจ๋ง ใช้เวทมนต์มันจะได้ไม่พังลงมายังไงล่ะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย โอ้ไม่ เวทมนต์จะสิ้นสุดลงตอนเที่ยงคืน กลิ่นเหม็นพวกนี้มาจากไหนน่ะเจ้าหญิงเงือกน้อย ยี่ บีสตัวสกปรกไปหมดเลย ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะ ดูเหมือนบีสไม่ค่อยจะอยากอาบน้ำเท่าไหร่เลย บีสหายไปไหนน่ะ เธอกำลังพยายามหนีเจ้าหญิงเงือกน้อยอยู่หรอ โอ้โอ บีส เธอต้องเข้าไปในอ่างอาบน้ำนะ ไม่เอานะ เธอทำได้ ไอเดียเจ๋ง อาบน้ำไปเล่นไปสนุกกว่าเยอะ ใครใช้ห้องน้ำนานจังเลยอ่ะ การอาบน้ำก็ไม่น่ากลัวเลยนี่นาใช่ไหมบีส โอ้เย้ไอศครีม เธอลืมหรือเปล่าวูฟ เธอต้องไปหาคุณหมอก่อนนะ ดูสิ สโนไวท์พร้อมมาต้อนรับเธอแล้ว มาเลย ไม่ต้องกลัววูฟ คุณหมอก็แค่อยากจะเช็คปอดของเธอนะ เธอจะไปไหนน่ะ คุณหมอยังเช็คไม่เสร็จเลยนะ เธอคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆงั้นหรอ อย่าห่วงเลยวูฟ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว สโนไวท์เป็นคุณหมอที่เยี่ยมที่สุดเลย ไม่ต้องห่วง เราเกือบจะเสร็จแล้ววูฟ อีกแค่นิดเดียว เธอก็จะไปกินไอศครีมที่ชอบได้เลย ในที่สุดไอศครีม โอ้ไม่เรามาช้าไป ไอศครีมขายหมดแล้ว พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย ว้าว ดูคุกกี้พวกนี้สิโรบิน เธอหิวไหม เธออยากจะกินสักชิ้นใช่ไหมล่ะ ไม่โรบิน อย่ากินให้หมดในทีเดียวสิ ทำไมถึงทำแบบนี้นะ ทีนี้เธอก็เจอ สะอึก ไม่เอานะโรบิน ใจเย็นๆสิ เห็นไหมโรบิน แค่สะอึกเอง เล่นใหญ่จริงๆเลย ดื่มน้ำสักแก้วก็น่าจะช่วยได้แล้วนะ อุ๊ปส์ โอ้ไม่นะ สโนไวท์ก็สะอึกไปอีกคนแล้ว บีส เธอต้องช่วยโรบินและสโนไวท์นะ พวกเขาสะอึกไม่หยุดเลยอะ บีสจะทำอะไรน่ะ ทำให้ตกใจเหรอ ไอเดียเจ๋ง โอ้ เธอน่ารักเกินไปบีส โอ้ไม่ เหยื่อสะอึกอีกคนแล้ว เพื่อนๆของเธอกำลังสะอึกกันไม่หยุดอลิส เธอต้องช่วยพวกเขานะ แมงมุม เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่แมงมุมจริงซะหน่อย มันเป็นแค่ของเล่น ของจริง แมงมุมของจริง เธอนี่ร้ายจริงๆเลยอลิส เฮ้ย มันได้ผล ไม่สะอึกกันแล้ว เย่ แมงมุมช่วยทุกคนไว้ เอาอีกแล้วเหรอ เซลฟี่กับตุ๊กตาตัวโปรดอยู่เหรอ เจ้าหญิงนิทรา เธอแบ่งกันเล่นก็ได้นะสาวๆ ดูสิน่ารักไหมกรุ๊ปกรุ๊ป ตุ๊กตา เจ้าหญิงเงือกน้อยยังไม่ยอมแพ้ โอ้โอ ว้าว นั่นเจ๋งสุดๆไปเลย สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนพวกเธอแบ่งกันเล่นเรียบร้อยแล้วนะ